สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันทำงานของใครหลายๆคน และเป็นวันที่จะเริ่มผ่อนคลายได้ เนื่องจากเป็นวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2568 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้เราถือว่าเป็นวันธงชัย และก็เป็นวันอาทิตย์ดี เพียงแต่ว่าในวันนี้มีดิถีมหาศูนย์ และยังมีดิถีมหาสิทธิโชค แล้วก็มีดิถีเรียงหมอนอีก เพราะฉะนั้นการใช้ฤกษ์ยามในวันนี้ เราควรสอบถามผู้รู้ก่อนนำไปใช้นะครับ ความสำคัญประจำวันนี้เป็นวันออมแห่งชาติ และยังเป็นวันเมืองโลก และก็เป็นวันเทศกาลฮาโลวีนครับ พลังงานแห่งสี สีมงคลส่งเสริมพลังงานดีๆ ในวันนี้ตามสูตรของหมอมดปลดล็อกได้แก่ สีน้ำเงินหรือสีฟ้า สีชมพู และสีที่สำคัญประจำเทศกาลฮาโลวีนครับ สีส้มครับ สำหรับสีที่ไม่มงคล สีที่อย่าเพิ่งนำมาใช้ หรือนำมาใส่ได้แก่ สีขาว และสีแดง เท่านั้นเองครับ สำหรับท่านใดต้องการทราบความหมายของสี อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการตัดผม การตัดเล็บ ว่าตัดในวันนั้นๆ มีผลอย่างไร ฤกษ์การไหว้การสักการะเฉพาะบุคคล สิ่งเหล่านี้คนที่อยู่ในครอบครัวปลดล็อกคลับสามารถรับรู้ได้ครับ เพียงแค่คุณสอบถามกับแอดมิน จะมีรายละเอียดบอกให้ครับ